ครับผมสันสายปืนครับ วันนี้ผมจะมาลองรีวิวชั่งปืนก๊อก19 Gen 4ออสเตรียครับผมว่าน้ำหนักของปืนเนี่ย จะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ แล้วถ้าว่าบวกลูกกระสุนไปด้วย น้ำหนักจะประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่งปืนกันดูเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จับปืนทุกครั้งครับ ต้องเคลียร์ปืนก่อนนะครับ โอเคครับผมปืนปลอดภัย เราลองมาชั่งเลยนะครับ น้ำหนัก ได้อยู่680 กรัมนะครับ ยังไม่ถึง ถ้าว่าเปรียบง่ายๆก็คือว่ายังไม่ถึง7 ขีดนะครับ น้ำหนักตัวปืนเปล่านะครับ ตัวปืนแล้วก็แมกกาซีน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กระสุนนะครับ เราจะลองใส่ไปคือเต็มแมกกาซีนนะครับ คือ15 นัดครับ จุ15 นัด เดี๋ยวเราลองใส่กันครับ ลูกที่เราใส่นี่คือขนาด9นะครับ124 แกนครับของ NRC ครับผม เป็นลูกหอทองแดงครับผม โอเคครับ อันนี้ก็ บรรจุลูกกระสุนเต็มแม็กแล้วนะครับ ทั้งหมด15 นัดครับ โอเค คราวนี้เราลองมาชั่งดูนะครับว่า ปืนบวกกระสุนนะครับ ว่าจะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ เราลองชั่งกันดูเลยครับ ทั้งหมด ชั่งได้บวกกระสุน15 นัดใช่ไหมครับ880 กรัมครับ ถ้าเปรียบเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่ายังไม่ถึง9 ขีดครับ บวกกระสุนด้วยครับ ของก๊อก19 Gen 4ครับ โอเคครับผม น้ำหนักก็กำลังดีครับผม โอเค ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาลองชั่ง ปืนของนอนิโก้ดูนะครับ ว่าน้ำหนักประมาณสักเท่าไหร่ครับของ9มมครับผม ผมสันสายปืนขอบคุณครับ